นายอำเภอเมืองศรีสะเกษเปิดนิทรรศการโปรแกรมผู้ประกอบการชุมชน ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพิ่มรายได้ให้ชุมชน ที่บริเวณวัดสุพรรณหงส์ บ้านหว้าน หมู่ที่ ห้า ตำบลน้ำคำ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ นายคม สังวงศ์ นายอำเภอเมืองศรีสะเกษ เป็นประธานเปิดนิทรรศการโปรแกรมของผู้ประกอบการชุมชน ตามแนวทาง โฮป โดยมีนางสาวอำภา ทุมหนู พัฒนาการอำเภอเมืองศรีสะเกษ หัวหน้าส่วนราชการอำเภอเมืองศรีสะเกษ ข้าราชการและประชาชนชาวตำบลน้ำคำ เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะ ภายในงานมีกิจกรรมประกอบด้วยการจัดนิทรรศการและสาธิตการดำเนินการของผู้ประกอบการชุมชนจำนวน สิบ คูหา ที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ลงมือปฏิบัติและนำกลับบ้านเป็นของที่ระลึกคือ ข้าวจี่สมุนไพร โดยนางสวัยบุญหวาน ทุงใยแมงมุม โดยนางคำผัน ชาภูทร กล้วยฉาบ โดยนาง พิเศษ ชัยปัญญา ขนมจีนสมุนไพร โดยนางนันทการทองสาย ขนมเทียนร้อยใจ โดยนางพลัทธาดวงมาลา ข้าวสอมมือกระเทาะด้วยใจ สู่สายใยรักษาวิถีชุมชน โดยนางหล่อนในบุตรจากสารจากของใช้ในครัวเรือนสู่การสานต่อวัฒนธรรมประเพณี โดยนายสนิทนวลใสมัดย้อมผ้า เพื่อสานต่อภูมิปัญญา โดยนายธรรมลักษณ์บุญหวาน ปั่นรักโลก โดยนางประไพศรีพิทักษ์ และการละเล่นพื้นบ้าน เดินขาโถกเถก โดยนางลิน หมิ่งสอน ทั้งนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนการจัดทำโปรแกรม เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้และรูปแบบกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติในการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนรวม เพื่อเป็นการรองรับการบริการให้แก่นักท่องเที่ยวได้ และเพื่อประชาสัมพันธ์ผู้ประกอบการชุมชนและชุมชนท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวและบุคคลทั่วไป บุญทัน ทุศรีวรรณ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน